สวัสดีครับ จากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องสับย่อยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นมิซูนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสใหญ่นะครับ เป็นK-20 FB นะครับ รหัส 20 นะครับ คือเป็นรหัสค่อนข้างจะใหญ่ 20 21 ปากกว้างนะครับ ปากดูดตรงนี้นะครับจะกว้าง นี่นะครับ ปากที่ใส่นะครับกับ ปากความกว้างกับความสูงนะครับ จะใหญ่แล้วคือจะสามารถใส่ ของได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับรหัส 15 16 17 18 นะครับตัวนั้นจะเป็นปากเล็กนะครับ ปล่องนะครับก็สามารถปรับ ให้มันพ่นสูงต่ำได้นะครับ นี่นะครับ สูงต่ำก็ปิด ตัวนี้ก็ปรับ ให้มันพ่นลงหรือพ่นไกลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องมิซูนะครับ GM 132นะครับก็คือ4แรงเผาทดนะครับแล้วก็ระบบก็เดินได้นะครับมีเกียร์1เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็มีเบรกเวลาจอดนะครับเบรก ก็มีตัวยกระบบ สับแล้วก็ตัวเดินแล้วก็บีบเลี้ยวซ้ายขวานะครับ สะดวกครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ยกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเดินตรงนี้นะครับ ลองใส่ดูครับ อยู่ประมาณสัก กิ่งมะม่วงนี่มันเนื้อนิ่มนะครับใส่ได้นะครับ2 นิ้วถึง3 นิ้วนะครับ นี่นะครับดูกิ่งนะครับ เริ่ม ปรับทำปุ๋ยไม่ต้องเผานะครับ นะ เห็นไหมฮะเราทำปุ๋ยเราก็ถ้าสวนมะพร้าวนี่ก็เหมาะนะครับเอาไว้ไปสับพ่นตามโคนนะครับไม่ต้องเผาไม่ต้องทิ้งนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับจากที่เราจะต้องเผานะครับ ก็ย่อยไปเลยครับ เนี่ยถ้ามันเป็นทางแห้งนะครับมันจะละเอียดใช่ไหมฮะเป็นปุ๋ยเลยครับ นี่ครับ จากเราต้องเผาต้องเก็บนะครับย่อยให้หมดนะครับ เราเลิกนะครับเราก็ปิด ยกลง ใส่เกียร์ถอย นะครับ กลับบ้าน ถ้าไม่เข้าล็อกนะครับ เดินกลับไม่ต้องเข็นไม่ต้องอะไรนะครับ เราก็สามารถเดินขึ้นรถกระบะได้เลยครับ โอเคขอบคุณครับ